สำหรับวันนี้เราก็จะพาท่านมา กราบหลวงพ่อรวยที่มูลนิธิหลวงพ่อรวยปาสาทิโก ตำบลดอนยะนาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็มาชมความสวยงามของวัดวาอาราม ที่ ได้มีโอกาส ให้เรานั้นได้ มา กราบขอบารมีหลวงพ่อรวยกัน ไม่ว่าจะเป็นที่วัดตะโกก็ดี หรือว่า ทางด้านวิหาร หลวงพ่อรวยปาสาทิโกก็ดี ซึ่ง ในภายในวิหารนั้นก็สวยงาม พร้อมทั้งรูปเหมือนหลวงพ่อรวยองค์ใหญ่นะ ก็มาชมความสวยงามกันได้ ก็จะเปิดให้กราบสักการะ ขอพร ในวัน เสาร์วันอาทิตย์ และวันนักขัตฤกษ์ ก็มาเที่ยวชมกัน ได้นะ ก็มีหลายๆจุดให้ เที่ยวชม และพักผ่อนกัน จะมาส่วนตัวหรือว่า มาเป็นครอบครัวก็ หนทาง สะดวกสบายนะ สำหรับวันนี้ก็ รถก็จะมากนะ เพราะว่าเป็นวันหยุดราชการ ภายในบริเวณวัดก็ดีมูลนิธิก็ดีนะ ก็ มีสถานที่ ให้เที่ยวชม สวยสดงดงามนะ รูปเหมือนของหลวงพ่อรวยก็ที่เห็นในวิหารนี่ก็เป็นลักษณะ ถือ ที่พรมน้ำพระพุทธมนต์นะ ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ ก็จะมองเห็นเจดีย์ อยู่ไม่ไกลนะ แล้วก็หลวงพ่อรวยองค์ใหญ่ทางด้าน อุทยานทางด้านนู้น ภายในวัดก็ร่มรื่น มีสถานที่ให้นั่งพัก มีร่มไม้ มีอาหาร ร้านค้า ให้ได้ ทาน ก็สะดวกสบายนะ มีโอกาสก็มากราบขอพรหลวงพ่อรวยกันได้ที่วัดตะโกก็ดี มูลนิธิหลวงพ่อรวยปาสาทิโกก็ดี ซึ่งก็อยู่บริเวณเดียวกันนะ สำหรับวันนี้ก็คงจะ ลากันเพียงเท่านี้ ก็ขอเชิญมา เที่ยวชมมากราบสักการะขอพรกันได้นะสำหรับวัดหลวงพ่อรวยก็ทุกวัน ก็ขอ ท่านทั้งหลายมาเที่ยวชมกันได้